พาไปดูกิจกรรมงานวิ่งดีๆ ยิ่งใหญ่ระดับโลกกันบ้างค่ะ งานวิ่งซีนิกมาราธอนระยอง มีนักวิ่งกว่า 4,000 คนนะคะ มาร่วมงานที่ชายหาดแหลมเจริญค่ะ งานวิ่งซีนิกฮาล์ฟมาราธอนระยอง 2025 จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ค่ะ ที่ชายหาดแหลมเจริญจังหวัดระยองนะคะ โดยได้รับเกียรติจากคุณอนุสรณ์แสงกล้านายอำเภอเมืองระยอง ร่วมเป็นประธานในพิธีเปิด พร้อมด้วยผู้บริหารจากองค์กรพันธมิตรที่ให้การสนับสนุน และทัพนักวิ่งกว่า 4,000 คนจากทั่วประเทศเข้าร่วมคับคั่งเลยทีเดียวค่ะ บรรยากาศก็เป็นไปอย่างสนุกสนานเลยนะคะ นอกจากนั้นยังมีพิธีเปิดตัวสโมสรฟุตบอลระยอง FC อย่างเป็นทางการ เตรียมสู้ศึกไทยลีกในฤดูกาลใหม่ด้วย โดยมีดร.สาธิตปิตุเตชะประธานสโมสรร่วมงาน แล้วก็ลงสนามวิ่งในระยะ 10 กิโลเมตรด้วยค่ะ ก็เพื่อเป็นการแสดงพลังประกาศความร่วมมือในการยกระดับเมืองระยองสู่เวทีกีฬาชั้นนำแนวหน้าของชาตินั่นเองค่ะ ทั้งในมิติของการแข่งขันฟุตบอลอาชีพ แล้วก็การจัดงานวิ่งระดับสากล ไฮไลท์การแข่งขันอยู่ที่ฮาล์ฟมาราธอน 21.1 กิโลเมตรนะคะ แชมป์ overall ชายตกเป็นของน้องบิ๊กค่ะณัฐวุฒิอินนุ่มเข้าเส้นชัยด้วยเวลา 1 ชั่วโมง 7 นาที 50 วินาที ส่วนแชมป์ overall หญิงตกเป็นของครูขม ออนอนงวอนศรีเข้าเส้นชัยด้วยเวลา 1 ชั่วโมง 27 นาทีสำหรับวิ่งซีนิกฮาล์ฟมาราธอนนะคะ ปีนี้มี 6 สนามหลักทั่วประเทศได้แก่ปรานบุรี จันทบุรี คุ้งวิมาน ระยองแหลมเจริญ กระบี่ที่นพรัตน์ธารา จันทบุรีที่แหลมเสด็จ แล้วก็สนามใหม่ล่าสุดที่จังหวัดนครพนม ลานแสงสิงแก้วนั่นเองค่ะ